ได้มาแล้วครับ น้ำผุดธรรมชาติ บ้านท่าช้าง เขาใหญ่นะครับ นี่เป็นขั้นสุดท้ายก่อน ก่อนสิเป็นเรือคายักนะครับ ไปก่อนหมู่นะครับ ไปท่าแต่ก่อนหมู่แต่เช้านะครับ ไปโมงหนึ่ง เขาเปิดสองโมงครึ่ง น้ำนี่ใสแรงครับ เข้าไปทีแรกก็เลาะถ่ายซะก่อนนะครับ สิมีอยู่สามขั้นนะครับ แล้วก็เป็นบ่อแรกนั่นห้ามลงเล่นนะครับ อ่า น้ำผุดนี่บ่มีค่าบริการนะครับ บ่ได้เสียเงินเข้า แต่ว่าก็ห้ามเอาอาหารเครื่องดื่มนะครับ เอาเข้าไปได้แต่น้ำเปล่าว่าซั้นนะครับ ไปฮอดก็มุดแล้วครับ อืม คราวหน้าต้องมีกล้องที่ลงน้ำได้ครับ น้ำใสปานนี้ ผมเห็นปลาอยู่นะครับ เป็นว่าไผไปแถวเขาใหญ่ต้องไปเล่นให้ได้ครับ ก็เล่นอยู่นี่ประมาณเกือบสามสิบนาทีครับ ลงทีแรกก็เย็นแหน่นะครับ ปรับตัวได้ก็สบาย ก็เป็นการปิดที่แบบสมบูรณ์ครับ